ฉบับแรก เกิดขึ้นมาจากว่า
ครับ
พี่ชายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้ว
อ๋อ
พ่อด้วยความเป็นห่วงลูกทั้งสองคนที่เหลือก็เลยพ่อก็เลยทำประกันชีวิตให้
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมพิชิตพิษณุภูมิขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์ ชีวรัตน์มาสินบุญนะครับเพราะว่ามีความรู้สึกประทับใจ
ครับ
สำหรับ ในการที่อาจารย์ได้มีโอกาสได้ทำประกันชีวิตกับบริษัท เอ เอ นะครับ ซึ่งวันนี้จะถือโอกาสอาจารย์ นำแนวคิดหรือความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องการประกันชีวิตที่อาจารย์มีความรู้สึก กับการประกันชีวิตและทำไมถึงตัดสินใจเลือกทำประกันชีวิตกับบริษัท เอ เอ ตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งอาจารย์จำได้ไหมครับว่าฉบับแรกเนี่ยมีใครมาขายอาจารย์ครับ
ฉบับแรก เกิดขึ้นมาจากว่าพี่ชายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้ว
ครับ อ๋อ
พ่อด้วยความเป็นห่วงลูกทั้งสองคนที่เหลือก็เลยพ่อก็เลยทำประกันชีวิตให้ตอนที่ผมอยู่ปริญญาตรี
อ๋อเรียนปริญญาตรีประมาณสักกี่ปีมาแล้วครับอาจารย์
น่าจะประมาณสิบเก้าปีครับ
สิบเก้าปีที่แล้วคุณพ่อ
ครับ
ซื้อประกันให้กับเรา
ใช่ครับ
เนื่องจากพี่ชายเสียชีวิต
ครับ
เกิดอุบัติเหตุจากอะไรครับ
อ่ารถ รถยนต์ชนมอเตอร์ไซค์ครับพอดีพี่ชายขับมอเตอร์ไซค์
อ๋อก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากนะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับอาจารย์ด้วย
ครับ
อาจารย์ครับจากกรณีเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้ว กรมธรรม์ฉบับแรกที่ซื้อโดยคุณพ่อซื้อให้ แล้วหลังจากนั้นนะครับฉบับที่สองนี่
ฉบับที่สองรู้สึกว่าเราควรจะมีหลักประกันอะไรบ้างให้กับชีวิตแต่ตอนนั้นเนื่องจากว่าเพิ่งเริ่มทำงานเงินเดือนเราก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้รับก็เลยซื้อเพิ่มอีกแค่หนึ่งกรมธรรม์สำหรับ
ครับ
สะสมทรัพย์
เป็นแบบสะสมทรัพย์ใช่ไหมครับ อันนั้นมีตัวแทนไปนำเสนอหรือว่าไปเจออาจารย์ได้อย่างไรครับ
ตอนนั้นผมเดินเข้าไปที่สำนักงานของคุณคงพิชิต
อ๋อครับ
แล้วก็เราอยากซื้อกรมธรรม์ไว้เพื่ออนาคตหรือภายภาคหน้าหรือเราเกิดอะไรขึ้นแล้วคนอยู่ข้างหลังก็จะได้มีอะไรบ้างที่จะจัดการค่าใช้จ่ายของเราครับ
ครับผมจำได้นะครับว่าตอนนั้นเลขาเนี่ยบอกว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ มีความสนใจที่จะทำประกัน อยากจะให้ให้ผมเนี่ยมาพูดคุยด้วย
ครับ
ผมก็ยังไม่แปลกใจว่าเอ๊ะ อาจารย์ เขาอยากทำประกันชีวิตเนี่ยเขา เจ็บป่วยหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลยมาเจออาจารย์ ตอนแรกที่คุยกันเนี่ย อาจารย์รู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิต ที่ที่ตัวแทนมานำเสนอครับ
ก็รู้สึกว่าถ้าเราจ่ายไปอย่างน้อยเงินที่เราจ่ายไปมันก็ไม่ได้สูญหายไปไหน
ครับ
แล้วก็มีการต่อยอดโดยการสะสมทรัพย์มาเรื่อยๆแต่แต่แต่กรมธรรม์ที่ได้ก็คือกรมธรรม์นี้คือจะคืนมาทุกปีปีละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
ก็เรียกว่าโอเคมันน่าจะไม่ได้สูญหายไปไหนเหมือนความคิดสมัยก่อนว่าจ่ายประกันไปแล้วอาจจะไม่คุ้มจ่ายแต่ตรงนี้ก็ถ้าระยะยาวไปเรื่อยก็เราก็น่าจะมีทรัพย์สินหรือว่ามี
ครับ ครับ
เงินทองบางส่วนที่ยังเหลือให้ทายาทอยู่ครับ
ครับ ก็เลยเป็นที่มาของฉบับที่สอง หลังจากกรมธรรม์ฉบับที่สองแล้ว ปรากฏว่าก็ยังมีอีกครับอาจารย์
ครับมีกรมกรมธรรม์ที่สามเป็น Unit Link ก็คือว่าเอ๊ะเราจ่ายกรมธรรม์ไปแล้วก็คุณคมพิชิตก็เลยมาแนะนำว่าควรที่จะให้เงินลงทุนแทนเราบ้าง
ครับ
ก็เลยได้ซื้อ Unit Link เพิ่มแต่ก็ยังซื้อได้ในระดับที่ที่เราสามารถ จ่ายได้ในแต่ละเดือน
จ่ายเบี้ยประกันได้โอเคครับ
ครับ
แล้วสำหรับ Unit Link เนี่ย อาจารย์มีความประทับใจส่วนไหน ที่ ที่ชอบเกี่ยวกับกรมธรรม์แบบนี้ครับ
Unit Link เป็นกรมธรรม์ที่สามารถเป็นแบบสะสมทรัพย์และนำเงินที่เราสะสมไว้ไปลงทุน
ครับ
ก็จะเหมือนกับว่าเราเอาเงิน เอ เอ เอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนให้เราและจะต่อยอดของเราเมื่อเรา ครบกำหนดเราก็จะได้เงินส่วนนี้คืนถ้าเราต้องการจะได้คืนครับ
ครับ ซึ่งฉบับผมย้อนนิดนึงนะฮะอาจารย์ ฉบับที่สองเนี่ยทิ้งเวลาไว้ประมาณสิบกว่าปี ถูกไหมฮะ
ใช่ ครับ
พอมาฉบับที่สามเนี่ย จากฉบับที่สองมาฉบับที่สามเนี่ย อีกกี่ปีนะอาจารย์พอจะ
ประมาณสองสามปีครับสองสามปีครับ
สองสามปีครับ จากฉบับที่สามไปแล้วนี่ก็ถือว่ากรมธรรม์เราเริ่มเยอะแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วทีนี้ มาถึงวันนี้ปัจจุบันเนี้ยจะเป็นกรมธรรม์ฉบับที่สี่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็เป็นคนที่ติดต่อตัวแทนอีก
ครับ
ซึ่งปกติก็เรียนกับทุกท่านที่กำลังชมการสัมภาษณ์นะ อยากจะบอกว่า อาจารย์ก็โทรศัพท์มาหาตัวแทน แล้วก็บอกว่าอยากจะทำประกันเพิ่ม
ครับ
และอาจจะมีทำให้กับ
ภรรยาด้วย
ภรรยาด้วยอันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ทัศนคติที่ดีต่อเรื่องการประกันชีวิตบ้าง ทีนี้จะถามอาจารย์ว่า ทำไมถึงอยากทำประกันฉบับนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับครับ
ประกันนี้จุดประสงค์ผมคือทั้งของภรรยาด้วย ก็คือหนึ่งคือลดหย่อนภาษี
ครับ
สองเนื่องจากว่า
ตัวอย่างครับ
เรา ไปเฝ้าไข้ญาติพี่น้องคนป่วยแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นคนป่วยเองแล้วเงินทรัพย์สินที่เราสะสมไว้เงินในบัญชีจะพอต่อการใช้จ่ายไหมเพราะฉะนั้นก็เลยติดต่อ พี่คมพิชิตไปว่าเราจะเน้นตัวที่จะ คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล
ครับ
สุขภาพนะครับแล้วก็บวกความต้องการของเราเหมือนเดิมก็คืออยากสะสมทรัพย์ด้วยก็เลยมี
อ๋อ
มีการทำประกัน ฉบับที่สี่ขึ้นมาครับ
ครับก็ถือว่าก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยนะครับเพราะว่า น้อยคนนะครับที่จะสนใจเรื่องประกันชีวิตแบบประเภทเรียกร้องหรือเรียกหานะครับ ส่วนมากเนี่ยเวลาที่คนเราเนี่ยเจอคนขายประกันมักจะปฏิเสธว่าอ๋อมีเยอะแล้วหรือว่าไม่อยากทำหรือว่ามีความรู้สึกกลัวคนขายประกัน แต่อาจารย์กลับเป็นคนที่มีแนวคิดที่อยากจะทำประกันเพิ่มแล้วเพิ่มอีก โดยเล็งเห็นถึงเรื่องประโยชน์ของการออมเงิน เป็นเรื่องของการป้องกันความเสี่ยง โอนย้ายความเสี่ยง และก็ยังเป็นเรื่องของการเก็บเงินไว้เพื่ออนาคต พร้อมๆกับการดูแลเรื่องการรักษาพยาบาล เพราะฉะนั้นอาจารย์ครับก็ต้อง อยากจะเรียนกับท่าน ผู้ชมนะครับว่าท่านอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชิวรัตน์มาสิงห์บุญนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เป็นอาจารย์ที่ผมประทับใจนะครับ เพราะว่าที่ประทับใจไม่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เป็นลูกค้านะครับ แต่ประทับใจในเรื่องของแนวคิดเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยง และอาจารย์ก็ยังแนะนำให้กับคู่สมรสหรือว่าให้คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยสนอกสนใจในเรื่องของการประกันชีวิต อาจารย์อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับพี่น้อง ที่มีโอกาสได้รับชม และก็มีโอกาสได้เห็น การสัมภาษณ์ครั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับพวกเราครับ
ก็การทำประกันชีวิตก็ถือว่าการทำประกันความเสี่ยงของตัวเองและก็ของครอบครัวแล้วก็จะได้มี หลักประกันอย่างน้อยอาจจะมากหรือน้อยแต่ก็ยังมีให้กับครอบครัวเราก็อยากฝากถึงทุกคนว่าถ้ามีกำลังก็แบ่งเงินบางส่วนมาทำประกันได้ก็จะดีต่อทั้งตัวเองและครอบครัวครับ
ครับก็ขอ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับในนามของบริษัท เอ เอ ก็ขออวยพรให้ท่านอาจารย์ชิวรัตน์แล้วก็ครอบครัวจงมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และขอขอบพระคุณมากที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานแผ่นดินทองครับขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ